สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสกับคำถามและคำตอบที่เป็นประโยชน์มากมายเลยทีเดียว วันนี้ครับผู้ที่จะให้เกียรติร่วมตอบคำถามในรายการของเรา ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามที่อยู่ในกระแสเลยนะครับคุณหมอ ท่านที่ถามมาเนี่ยท่านผู้ชมถามบอกว่าคุณหมอคะ Social network เนี่ยมันถ้ามีแล้วเนี่ยมันดีจริงไหม ในยุคนี้เนี่ยเห็นคนพูดถึงเรื่อง LINE เรื่อง Facebook กันเนี่ยค่อนข้างมากเลย ทุกวันนี้เนี่ยดิฉันเองเนี่ยยังไม่มีหรอก แต่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าถ้าเกิดคุณหมอแนะนำว่ามีประโยชน์เนี่ยจะได้ไปซื้อสมาร์ทโฟนสักที เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นโทรศัพท์แบบโทรเข้าโทรออก และถ้ามีประโยชน์เนี่ยเราจะใช้ LINE กับใช้ Facebook เนี่ยให้เป็นประโยชน์ต่อการทำธุรกิจได้ยังไงครับ
โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปมากนะคะ ถ้าหมอจะบอกสถิติณวันนี้เนี่ยมีคนเนี่ยเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า 30 ล้านคนในประเทศไทยเนี่ย ใช้ Social network
ครับ
ในการติดต่อในการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในการพูดคุยกับคนนะคะ ก็ถ้าจะพูดว่าที่เด่นๆ ก็จะเป็น Line Facebook Instagram Twitter เป็นต้นนะคะ
ครับ
ในลักษณะของการทำงานในธุรกิจเครือข่ายนะคะ Social network เนี่ยมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะและจะต้องพูดว่าถึงกับเรียกว่าจำเป็นด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยทุกๆท่านเนี่ยมี downline หลายคนหลายประเภท การติดต่อข่าวสารการเดินทางการใช้โทรศัพท์บางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวก
ครับ
เช่นบางทีถ้าเราโทรหาใครเนี่ยแล้วเขากำลังไม่ว่างเนี่ยมันก็ได้แค่ miss call หรืออาจจะฝากข้อความสั้นๆได้
ครับ
แต่ถ้าเผื่อเราทำ LINE โดยเฉพาะอย่างยิ่ง LINE Group LINE Group เนี่ยจะช่วยเรื่องของการขยายงานในนักธุรกิจเครือข่ายได้ดีมากเลยนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยอาจจะมี LINE Group กับ downline เนี่ยแต่ละกลุ่มที่ไม่รู้จักกันเนี่ยกลุ่มนี้อาจจะมี 9 คน 10 คน กลุ่มนี้อาจจะมี 9 คน 10 คน ท่านอยากจะส่งข่าวสารข้อมูล ท่านอยากจะรักษาสายสัมพันธ์ ไม่มีเวลาแวะเวียนไปเยี่ยมเยียน ก็สามารถที่จะรักษาสายสัมพันธ์ได้
ครับ
ตลอดจนสามารถส่งข้อมูลดีๆ ให้กันและกันได้
อืม
Facebook ก็จะเป็นตัวที่เราติดตามว่าขณะนี้เนี่ยทุกสุขของคนที่เรารู้จักเนี่ยตอนนี้เขาไปไหนบ้าง
ครับ
มีอะไรที่เขาไปเที่ยวเขาชื่นชม เราจะกดไลค์กดแชร์อะไรให้เขาได้บ้าง
ครับ
อันนี้เช่นกัน Instagram ก็เป็นการนำเสนอรูปนะคะบางทีอาจจะเป็นรูป
อืม
before after ของท่านก่อนใช้ Giffarine หลังใช้ Giffarine
ครับ
เหล่านี้ก็จะเป็นตัวทำให้คนมีความรู้สึกว่าเขาอยากรู้จักกับท่าน แต่มันก็ต้องเนียนๆนะ ไม่ใช่ใช้ขายของดื้อๆคนเขาก็ไม่เอาเหมือนคนเขาก็บล็อกเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกนะคะว่าทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยเมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียค่ะอาจารย์เอกนะคะ
อืมยังไงครับคุณหมอ
เราก็พบว่าบางครั้งเนี่ย คนบางคนก็ถูกหลอกในโซเชียลมีเดียเยอะมากเลยนะคะ
อา ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอาเบาๆก็หลอกให้ซื้อของที่ไม่มีคุณภาพ
ครับ
ของที่ไม่ปลอดภัยนะคะหรือหลอกให้ไปลงทุนเสียเงินหรือแม้กระทั่งหลอกไปทำร้าย
ครับ อืม
หลอกไปอะไรหลายๆอย่างซึ่งบางทีเนี่ยคุยกันไปคุยกันมาไม่เห็นหน้าเห็นตากันไม่รู้ที่มาที่ไปกันสนิทสนมแล้วนัดกันไปก็เกิดเรื่องอย่างที่เราเห็นในหนังสือพิมพ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ข้อมูลที่แชร์กันไปเนี่ยบางครั้งก็เชื่อไม่ได้ทั้งหมดต้องตรวจสอบก่อนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยข้อมูลที่เกี่ยวกับการเมืองอะไรอย่างนั้นนะจะแชร์หรืออะไรก็ต้องระมัดระวังมากๆด้วยเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วกลายเป็นเครื่องมือของใครหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ด้วยค่ะ
ครับ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพยายามมีสติในการที่จะใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ
ใช่ค่ะ
หลงเชื่อในบางสิ่งบางอย่างด้วยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ค่ะแต่แน่นอนค่ะถ้านำมาใช้ให้เป็นประโยชน์สำหรับธุรกิจของ Giffarine จะมีประโยชน์มากเลยนะคะ
คือถ้าใช้กับคนที่รู้จักอยู่แล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเชื่อมสัมพันธ์หรือสร้าง relation ได้ดีเช่นอย่างที่คุณหมอบอกเพื่อนสมัยที่เราเคยเรียนด้วยกันคนในที่ทำงานเดียวกันกับเราเรารู้จักเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วเนี่ยอันนี้มีประโยชน์แน่นอนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างตัวหมอเองอะนะคะหมอมี
ครับ
LINE กลุ่มของเพื่อนตั้งแต่สมัยที่เรียนมาแต่เพื่อนที่เตรียมอุดมเพื่อนที่มหาวิทยาลัยที่เรียนแพทย์ด้วยกันนะคะหมอมี
ครับ ครับ ครับ
LINE กับ ผู้จัดการของ Giffarine หมอมี
ครับ
LINE กับนักธุรกิจ Giffarine ระดับ Diamond Grand แล้วก็จะมี Diamond Grand ห้องหนึ่งนะคะ
ครับ
น้องๆที่เป็น Young Executive Entrepreneur ที่เป็นน้องๆที่เป็นคนรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่งหรือผู้นำแต่ละจังหวัดผู้นำภาคใต้ผู้นำภาคเหนืออันนี้ค่ะสิ่งนี้ทำให้เวลาหมออยากจะเล่าอะไรหรือแชร์อะไรเนี่ยมันกดปึ้งไปได้หมดทุกแห่งเลยนะคะ
ครับ
มันเหมือนเราอยู่ใกล้ๆกันเลยทั้งๆที่จริงๆเราอยู่ไกลกันค่ะ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือการใช้โซเชียลมีเดียที่สร้างประโยชน์ในการใช้ชีวิตและในการทำงานอย่างมีสตินั่นเองนะครับผมเชื่อว่าทุกวันนี้ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีการสื่อสารให้เป็นเนี่ยมันก็จะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ